สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องด่วนที่อยากประกาศและอ้อนวอนไปยังพี่น้องคนไทยทุกคน จากเหตุการณ์ทางการเมืองในวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ได้มีผู้ชุมนุมบางส่วนได้ระบายความโกรธแค้นและความไม่พอใจ ลงบนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไทย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไม่ว่าท่านจะกระทำไปโดยไม่ได้ยั้งคิด หรือจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ผมขอวิงวอนอย่าได้ทำลายหรือทำให้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเสียหาย ซึ่งวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม 1. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้คือผลงานของคณะราษฎร ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของทหารตำรวจ รวมถึงพลเรือนที่เสียชีวิตในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส ในสมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2485 สงครามครั้งนี้ทำให้ไทยได้ดินแดนกัมพูชาและลาวบางส่วนที่เคยเสียไปให้กับอินโดจีนฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ 5 กลับคืนมาชั่วคราว เป็นหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นที่สุดของรัฐบาลภายหลังการปฏิวัติสยาม 2475 2. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้คือผลงานสำคัญของกองทัพไทย ถือเป็นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ทำสงครามเอาชนะเจ้าอาณานิคมได้ และเป็นสงครามที่เกิดยุทธเวหาครั้งแรกของกองทัพอากาศไทย ตามมาด้วยยุทธนาวีครั้งแรกและครั้งเดียวของกองทัพเรือไทย 3. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือที่จารึกนามของทหารพลเรือนไทยที่ได้สละชีพตัวเองในสมรภูมิไว้บนแผ่นทองแดงที่ฐานของอนุสาวรีย์ ไม่เพียงแค่กรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส แต่ยังรวมถึงสงครามมหาเอเชียบูรพา รวมถึงทหารไทยที่เสียชีวิตในสงครามเกาหลี รวมทั้งสิ้น 801 นาย 4. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือที่เก็บอัฐิของทหารไทยนับพันคนที่เสียชีวิตในสงครามด้านในของอนุสาวรีย์ รวมทั้งทหารไทยที่เสียชีวิตจากความไม่สงบภายในประเทศ สงครามเวียดนาม และนักรบนิรนาม 5. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม อนุสาวรีย์แห่งนี้ออกแบบโดยหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล และร่วมควบคุมการออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี นับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร ผมขอวิงวอนไปยังคนไทยทุกท่านถึงแม้อาจจะมีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นเสรีนิยม อนุรักษ์นิยม กลุ่มนิยมเจ้า กลุ่มนิยมทหารใดๆก็ตาม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นเป็นสิ่งล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ และมีความหมายสำหรับทุกกลุ่มการเมืองในประเทศไทย โปรดช่วยกันรักษาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อย่าให้เสียหาย และอย่าให้หายสาบสูญไปเหมือนกับอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ